กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ทุกท่านเด้อพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋ม ตอนนี้ก็พ้นยังลิ้นแย่ๆอยู่ปลาลุงเลย ฝนตกเนาะ ป้าเสียงฝนอาๆมาแล้วปลาลุง แม่น้องแก้มบุ๋มว่าสิมาลกหญ้าสิลกได้บ่คะแนวนี้ ฝนกำลังเริ่มตกแห้งปลาลุงเอ้ย กำลังเริ่มมา หาว่าสิมาลกหญ้าลกยูอยู่หน้าเนาะ สภาพฝนป้า สปกระดอกกระเดียแท้ปะลุง ฮึก็แข็งคูนนะคะคือล่มลงในนั้น ดีนะ ป้าตกคือตกลงในนั้น ฝนก็เริ่มแห้งมาเลยเด้อ โอ้มืดก่ำมาเลยปะลุงเลย กำลังแลกำลังก่ำมาแล้วฝนกันเนาะ เขาก็สิบ่อยากงามปานใดดอกปะลุงพอมาอยากติดผาก อยากเป็นผากเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มว่าสิมาลกหญ้าสิได้ลกอยู่บ่แนวนี้ ฝนก็คือสิมาเพราะฝนแท้ ผักแหวนหลายหลาย หญ้ากับผักแหวนหลายเก่งมันปะลุงเลย ตั้งจ้องลงมานำ นั่นโทรศัพท์เปียก ดำแล้วก็ยังได้มาลกหญ้าลกโยคือเก่าเนาะ บ่ลกบ่ได้เด้อปะลุงเอ้ยบ่ได้กินข้าวกินน้ำแน่ๆคะแนนนี่ เพราะว่ามันหญ้าหลาย เสียงฝนมาแล้วป้าลุง โหน โหนบากใหญ่เลย จอยว่าสิมาสู่แม่น้องแก้มบุ๋มไปหาหน่อไม้ ฝนกะตกพอฝนเนาะป้าลุง ก็ไปบ่ได้แล้วแบบนี้ ป้า น้ำนาไฮ่นี่คือหลายแท้ พอน้องแก้มบุ๋มเป่งน้ำลงมากระโดกกระเดี่ยเนาะ เพราะว่าน้ำพายมันอยู่เทิงเนาะป้าลุง เป่งลงมา เป่งลงมาแต่พาย ฝนบ่ตกก็เป่งน้ำพายลงมาก็ได้ ผักตบผักแว่น หลาย จักเป็นแบบใดป้าลุงเอ้ย ลุกขึ้นก็แบบว่าอยากเป็นวิ่งเป็นเวียนแบบจักแนวใด คือสิบ่รอดนี่ เมื่อย แบบเมื่อยๆ เสียงจนอยากผ่าๆ แบบลุกขึ้นก็เมื่อยแบบสั่นวับๆ แวบๆ โอ้โห แม่น้องแก้มบุ๋มเป็นหยังพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮงอีหลี บ่ลกบ่ได้ป้าลุง ก็สิเป็นแบบนี้แหละ หญ้ายูนหลาย มีเวลาเดี๋ยวเฮาก็สิมาดึงออกนำเนาะ มาส่องไฮ่ส่องนาสวน สวนมันก็มีแต่หญ้าป้าลุงเอ้ย หญ้าหลาย เขาก็สิหากะเขียวหากะงามเนาะ ผักแว่น ผักแว่นน้ำสูงปานใดก็ยังบืนขึ้นได้ใบมัน โอ้ หลายเด้อปะลุงผักแว่นนาแม่น้องแก้มบุ๋มนี่ ตอนแต่ปีกายนี่เนาะแม่น้องแก้มบุ๋มหว่านเอาย่างลงจนบ่ได้ปะลุง เพราะว่ามันมีแต่หญ้า กับผักตบ เสียงฝนอาอา ทางนั้นน่ะตกแล้วปะลุง เฮาสิพาปะลุงมารีวิวข้าวให้เบิ่งเนาะ ข้าวนาแม่น้องแก้มบุ๋ม หลังจากบ่เห็นประมาณ 3-4 มื้อเนาะปะลุง กกแข่งคูนต้นนั้นคือล้มลงในนั้นเนาะ ตอนเจ้าของเพิ่นอยู่เพิ่นแพงเพิ่นเอาสินมาตุ่มไว้ เอาสินมาตุ่มกกแข่งคูนไว้เนาะปะลุง พอเจ้าของบ่อยู่แล้ว ก็ล้มละง่างลงแล้ว ไฮ่นี่ปะลุงกำลังเขียว กำลังเขียวกำลังงาม บ่ได้พันมาให้แม่ใหญ่จื้นเนาะแข่งคูนนี่ แข่งคูนล้ม ฟ้าเสียงฟ้าเสียงฝนปะลุง เสียงอามาเลยเด้อบัดนี้ โอ้ ฟ้าโต ย่านแต่ฟ้าดังเนาะ คันฝนตกฟ้าบ่ดังก็ไคแน่ แม่น้องแก้มบุ๋มย่านแต่ฟ้าดังปะลุง ปล่อยท่อน้ำ ว่าน้ำนาไฮ่นี่มันหลายแล้วเนาะ เฮาก็สิเป่งลงไฮ่ลุ่มปะลุง น้ำสิท่วมข้าวแล้ว เอาละเด้อป้าลุง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไป สบายดี ข้าวก็บ่ได้งามดอกป้าลุงเอ้ย กิกกี้ ปลา ผู้ กิกกี้ใส่เบ็ดปลา ผู้ได้ปลาอยู่เทิงคันพายผู้ โอ้ ปลายังลอย ปลาข่อบ่ ปลาโธ่ เบ็ดคันเดียวก็ถืก โอ้ ฝนก็ตกมาแฮงแล้วป้าลุงเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้วบัดนี้ โอ้ย กิกกี้ใส่เบ็ดปลา ใส่แถวไฮ่นาก็คือสิถืกป้าลุงเอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีเบิดทุกท่านเด้อ พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศฝนตกเนาะ ตกคือสิรินเบิดมื้อเลยแหละป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ ออกมานากับลูกกิกกี้ มาใส่เบ็ดปลา บ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่มาน <laughs> ได้จักโตแล้วปลามาเบิ่งดู หาวพี่น้องเอ้ย นอนเบิดคืนยังบ่อิ่ม คันให้นอนเนี่ยก็หลับปิ้งแล้วนี่ เตาพ่อน้องแก้มบุ๋มผมมุงไว้ บ้านเมือง ของสะปันใหญ่ก็ดอกกระเดียดให้บ้านเมือง แล้วจักโตละลอย
สบายดีป้าลุง ของใหญ่
ปลา โพดโพของ
ปลาก็ได้โตกับตัวใหญ่เติบ ป้าลุง สมกับของอยู่
บ่
โดย
ใหญ่บ่ลอย
ใหญ่
ฝนกะตก บาดนี้ลูกก็สิหนาวอยู่ดอกบาดนี้
ลุงวง
ใส่ปลา โต ปลาลูกกิกกี้โพดโพใหญ่
ปลาคอใหญ่ปะลุง สมกับของอยู่มาแทะกันอยู่ของอยู่
ของใหญ่ปลาก็ใหญ่เจ้าเอ้ย เฮ้อจักหน่อยจะไปยามอีกร้อยพอได้เมื่อกินแรง กินตอนเที่ยงเข้ามาเข้ามา
ไปเจอด้วง
บ่ไปบ่ไปมันหนาวมันเปียก ฝนแห้งมาแห้งมาปะลุง อ๋อ โอ้คันแม่นผ้าดังตบลงมาให้แม่น้องแก้มบุ๋มจังสิไปอยู่ไสปะลุง พอตอนนี้ก็อยู่ในกกไม้เนาะเอาคันจ้องตั้งไว้ นี่คือสวนมัน สวนมันใกล้ๆเที่ยง กิกกี้ฝนตกก็บ่ได้อยู่ย่างหาหยังเด้ ล้างเบียร์เป่าเด้อปะลุงอันนี้ บ่แม่นว่าล้างเบียร์หยังได้นี่
โอ้ยมันมอง
ตัวสำแขนนี่น่ะ
ไม่ใช่
ทางหลังของใหญ่นี่ ไทยเดี๋ยวบ่แม่นบ่ นี่
มันใช่เบ็ดนะ
เบ็ดปลาเบ็ดกบนี่แหละใส่โอ้ยปลาฝนตกในนี่มันกินเด้อ
เขาใส่เมื่อมันได้ปลานิลตัวใหญ่
เอานะปลานิลนะ
ฮะ
ปลานิลใหญ่บ่ ตัวจักโต
ตัวเดียว
โอ้ยปลามาใส่ไปล่ะไป ใส่กับเอื้อยนะฝนตกลิ้นนะนี่หาเสียบรถนี่ ปลาพี่น้องเอ้ยสะออนปลา